สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sairung Family Channel นะคะ วันนี้อากาศสดชื่นแจ่มใสท้องฟ้าปลอดโปร่งสวยมากๆเลยค่ะ และที่เซอร์ไพรส์มากๆเลยก็คือกุหลาบต้นนี้นะคะ ทุกคนจำได้ไหม เป็นกุหลาบที่สายรุ้งเคยรีวิวเพื่อนๆชมตอนช่วงวันวาเลนไทน์ที่ได้เป็นของขวัญมาค่ะ แล้ววันนี้นะคะสายรุ้งก็เห็นมันออกดอกเยอะมากๆเลย แล้วเคยบอกเพื่อนๆไปว่ากังวลว่า คือสายรุ้งเป็นคนที่เคยปลูกดอกกุหลาบแล้วนะคะ แล้วกุหลาบมันไม่ออกดอกนะคะ ก็กังวลว่ามาอยู่กับเราแล้วกุหลาบมันจะออกดอกไหม แต่ปรากฏว่ากุหลาบต้นนี้นะคะ ออกดอกตลอดเลยค่ะทุกคน ไม่มีวันหยุดเลยนะคะ พอดอกเก่าร่วงนะคะ ดอกใหม่ก็ขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะทุกคน และรอบนี้มีทั้งหมด สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ดอกค่ะทุกคน แบบออกเต็มต้นเยอะมากๆเลย สายรุ้งก็เลยตื่นเต้นค่ะ เลยรีวิวให้เพื่อนๆชมอีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่าเคยบอกเพื่อนๆว่าใครมีวิธีดูแลต้นกุหลาบบ้างแนะนำให้รุ้งหน่อยนะคะ ก็กังวลว่าจะไม่ออกดอกไงคะ ปรากฏว่าต้นนี้เนี่ยออกดอกตลอดเลยค่ะ ซึ่งเป็นความปลื้มใจมากๆเลย รู้สึกว่ามันออกดอกให้เราได้เชยชมตลอดเลย ลุงทำยังไงรู้ไหมคะ ก็ไม่ได้ทำอะไรค่ะ ก็ตอนที่ได้เป็นของขวัญมาเนาะ มันมาเป็นยกกระถางมาเลย ลุงก็เอาทั้งกระถางนั่นแหละค่ะ ลงที่สวนเลยค่ะ ไม่ได้ออกจากกระถางเลย ก็ยกไปตั้งที่สวนเลยค่ะทุกคน แล้วก็รดน้ำทุกวันนะคะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะคะ ก็เอาแบบเดิมๆที่มากับกระถางเขาเลยตั้งแต่ต้นเลยค่ะ มันก็จะออกดอกแบบเนี้ยให้ลุงได้ชมตลอดเลยค่ะ อาจจะเป็นกับเฉพาะ อ่า เป็นกับสภาพอากาศที่บ้านด้วยหรือเปล่านะคะ เพราะว่าอากาศที่บ้านค่อนข้างดีค่ะ ทุกคน ปลูกต้นไม้ขึ้นนะคะ เนี่ยดูจากสังเกตจากบริเวณรอบบ้านนะคะ ต้นไม้จะขึ้นเยอะมากๆเลย แล้วตอนนี้นะคะ ยอดของต้นไม้แต่ละต้นก็แบบเริ่มงอกยาวออกมา ใส่ลุงว่าจะ อ่า ตัดแต่งให้มันสวยงามนะคะ ก็ยังเดี๋ยวหาเวลาก่อนนะคะ วันนี้ก็อ่าเป็นวันหยุดด้วยนะคะ ก็เลยเอามาอวดเพื่อนๆก่อนนะคะ เนี่ยได้เวลาที่จะต้องตัดแต่งยอดไม้นะคะ ให้มันแบบสวยๆ ดูเป็นระเบียบมากกว่านี้นิดนึงนะคะ ตอนนี้ยอดไม้ยอดอ่อนๆนะคะ ขึ้นชูเต็มไปหมดเลยค่ะทุกคน ค่ะ ก็เป็นวันหยุดที่ทำให้เราสดชื่น วันนี้ฝนไม่ตก อากาศดีท้องฟ้าสวย ก็เลยถ่ายเพื่อนๆชมกันนะคะ วันหยุดแบบนี้นะคะ ก็เป็นวันพักผ่อนนะคะ ใครที่ไม่ได้ไปไหนก็ลองตกแต่งบ้านตกแต่งสวน มันก็ทำให้เราอยู่อยู่บ้าน ด้วย feel ที่แบบว่าพักผ่อนหย่อนใจนะคะ คลายเครียดนะคะ หายเหนื่อยนะคะ เช้านี้ก็ สายรุ้งก็ดื่มกาแฟค่ะ เดี๋ยวเรามาดื่มกาแฟกันนะคะทุกคน กาแฟที่สายรุ้งดื่มนะคะ ก็จะเป็นกาแฟ three in one นะคะ เป็นกาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เป็นกาแฟ ผักนะคะ แล้วก็กาแฟที่ผสมไฟเบอร์นะคะ เพราะว่าช่วยให้ระบบถ่ายของสายรุ้งดีนะคะ ก็มานั่งชมสวนนะคะ กินกาแฟยามเช้ากันแบบนี้ค่ะ ชิลๆวันพักผ่อนนะคะเพื่อนๆไปไหนกันบ้างนะคะ
วันนี้อากาศ ดีทุกคน
ทักทายคอมเมนต์เล่าสู่กันฟังบ้างนะคะส่วนวันนี้สายรุ้งไม่ได้ไปไหนค่ะก็จะ
บรรยากาศดีค่ะสดชื่นนะคะ ฟ้าใสมาก
อยู่ที่บ้านนี่แหละค่ะ พักผ่อนเอาบรรยากาศ feel ที่บ้าน
ๆ ดอกกุหลาบสวยดื่มกาแฟยามเช้ากันค่ะ
ทำบ้านให้เป็นสไตล์คาเฟ่เราก็จะได้แบบอยู่บ้านแบบไม่ต้องออกไปไหนเลยดีไหมคะ
กาแฟที่ลุงดื่มนะคะก็จะเป็นนี่ค่ะ เวจจี้กาแฟ เป็นกาแฟ three in one นะคะ เป็นกาแฟผสม ไฟเบอร์นะคะ กาแฟที่ผสมผักนะคะ หลากหลายชนิดเลยนะคะ แล้วก็ แต่ลุงจะกินผสมกันกับกาแฟนาคานะคะ อันนี้ช่วยให้ระบบขับถ่าย นะคะ ดีมากๆเลยค่ะ กินทุกวันตอนเช้านะคะทุกคน สายๆก็ ไม่กินอะไร ไปกินมื้อแรกอีกทีนึงก็นู่นแหละค่ะ สิบเอ็ดโมงค่ะทุกคน ตอนเช้ากาแฟแก้วนึงนะคะ ก็สดชื่นแล้วค่ะ มีพลังค่ะ ดื่มกาแฟยามเช้ากันนะคะทุกคน มาลูกมา กินขนมกัน กินขนมไหม เขาก็จะมานั่งคอยกันค่ะทุกคนนี่ค่ะ เจนนี่นะคะ นี่ดุกดิก แอนปังปัง นั่งรอขนมค่ะ กินขนมไหมลูก สวัสดีค่ะก่อน สวัสดี สวัสดีค่ะเจนนี่ อ่า อ่า แค่นี้ก็มีพลังแล้วค่ะ ใส่ลุงชาร์จแบตเติมพลังวันหยุดแบบนี้ พรุ่งนี้ลุยงานต่อนะคะ สบายใจและ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้าหากไม่อยากให้พลาดคลิปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Sairung Family Channel ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ